ถามตรงตอบชัดทุกประเด็นร้อนกับกันจอมพลัง
กันจอมพลังหิวแสง
โอ้ย
เอาเงินมาจากไหน
เคยมีคนเคยพูดกับผมแบบนี้คิดตัวเลขไว้หรือยังว่าจะเอาเท่าไหร่
อืม
ผมไม่เคยคิดตัวเลขว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่
อ่ะ
ผมคิดว่าคนถามมาจะติดคุกกี่ปีอย่างเดียวนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเออเป็นกันจอม
อืม
บริการ
พลังเป็นมาเฟียเปล่าต้องมี
อ่า
มีกาดสองคน
อ่ามีการ์ดโอ้บางทีไปมีถึง เจ็ดแปด คนก็มี
เคยไปมากสุดกี่คันคะ
สามคันครับ
ทำไมต้องใช้มากมายขนาดนั้น
อืม
ทางผู้มีอิทธิพลเขาบอกว่าถ้าไปเมื่อไหร่เนี่ยเจอเมื่อไหร่เนี่ยโดน ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราอ่อนหัดครับใจดีอยากจะให้โอกาสคนแต่วันที่ให้เอามาคืนเนี่ยแทนที่จะมีสักคนหนึ่งนะเอาตังค์มาคืน ไม่มีเลยเลยกลับเอาระเบิดมาปา
ไอ้ยา
อืม
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่ายสามโมง ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus